สบายดีพี่น้อง ไปโรงเรียนละพี่น้องเอ้ย ลูกชายแม่ใหญ่กับแม่ใหญ่ไปซื้อเกิบให้บ่อยู่ห้านไอ้โค้งผู้
อืมเกิบ
อ๋อ
สบายดีพี่น้อง ไปซื้อเกิบเขาบอกให้ซื้อเกิบแปะ
อืมไม่ใช่เกือบซบ
เกิบจบ
กินแล้วบ่ยานี่
ยังเลยท่านได้กินข้าว
อ้าวมื้อนี้คือกินสวยแท้
เอาทันยา
แต่ละมื้อคือกินตั้งแต่เช้าๆ
เจ้าเขาก็ลงไปเวียกเขาอยู่อ่ะ
ซ้ำ โอ้ คือบ่ได้ยินเสียงประกาศซะดอกมื้อนี้
มันแหละแล้วเด้
อย่าเฮ็ดและเวียกร่วมนะ
บ่ได้ยาแล้วยังทาเสร็จ ยังทานเชา
อืม
เก็บอันนั้นเด้หอกอง
อืม
หอกองอัน บ่ไว้กอง บ่แล้วแล้วแหละบ่แล้วแล้วเอาพักซะก่อน
ไปกับบักลุยแหละบ่ไปส่งเขาโรงเรียนนะ
บ่ ไปซื้อเกิบให้บัก ตา
โอ้แล้วเราก็มา
แล้วก็มา
โรงเรียนกูมื้อนี่พี่น้องเขาเจ้าบ่ให้ใส่เกิบแปะว่าบ่ให้ใส่เกิบแปะใส่แต่เกิบซบ
ฮะ เออ
ได้พี่สั่งกินข้าวมื้อนี่
กบมาแล้ว
ป่นกบบ่
กบมาแล้วที่มียัง เขาไปกินยังเฮ็ดอันนี้ก่อน ที่เสาลาย
สานมวย
อืม งานมวยให้เตี้ย
อืม
เพิ่นมีมวย ได้ได้ อยากได้ที่เอาหน่วยใหม่เอาหน่วยเก่าตัวหนึ่งนะ โอ้ยกูก็บ่มีหน่วยมวยหนึ่งเข่าแล้วอ่ะ
จำเป็นในสารเปล่าวะ
เป็นในช้างหายเสีย
สารให้โลด เต่าเสร็จโยม สารเขาก็เอาเงินให้อยู่
เออลูกให้สำเร็จเอา แล้วแต่เขา
อืม
ก็มีเวียกมีงานก็เตี้ยเตี้ยเตี้ยเอิ้นหามัน
อืม
มา
นั่นแล้วจะสานให้เขาโลด ให้บ่ให้ก็สานแนวเฮ็ดได้เฮ็ดไปเลย
อืม นั่นแหละจังหวะ เขา เอาบ่ให้ก็อย่าเฮ็ดเลยลูก
อืม
เฮ็ดคืนนี้ก็ได้หน่อยนึงน่ะ ได้กระโตม หน่วยมันน่ะ ทางโอบนอกท่านได้
ก็สารงามอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้นะ คันจบแบบซี่น่ะคันสานหน่วยซำนี้หน่วยเท่าไหร่เนี่ย คันแม่นขายราคาเต็ม
ขายเต็มฮะ
เออ
ว้า มันจะว่ามันหน่วยใหญ่มันก็ว่าอีกตาม มันแหละ หน่วยใหญ่กะ
ตามราคาตามหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ว่าซั่นเถาะ
ตามราคา ตามหน่วยน้อยหน่วยใหญ่กับหน่วยน้อยกะ100
อืม
หน่วยใหญ่กะ200 มันใหญ่ซ้ำนี่นะ
อืม
เฮ็ดหน่วยใดบ่ได้ยังเอาไปหมดแหละ อุ้ยเฮาอะ เฮาโหลดเก่านะ เฮ็ดหน่วยใหม่นี่หน่วยตัวนี้ก็
มื้อนี้
ใครจะเอาไปแหละ
เออ
หวาย
มื้อนี้ขึ้นมาบ่ทันซุเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง
เฮาบ่ทันได้กินข้าวเฮา
ไปโรงเรียนแล้วเหลือแต่พยาพาเพิ่นก็กินแล้วสวรรค์ตา
แล้วนี่ก็ว่าดอก
พญามืดบ่ได้ไปหาเงินอีกบ่มื้อนี้
ไป
ไปกูมือดอกมันเนาะ
พอได้ใช้นำบ่
ก็ได้ใช้น้ำมันนั่นแหละ
เออ
เสียหันเสียนี่ก็พอได้ใช้
อันนี้
คืนนี่ก็ให้พอ50
เออ ก็พอดีให้พ่อกับแม่เมื่อวานพอดีเป็นแสนแล้วเด้เนาะ
เป็นแสนแล้ว
ส่ำนั่นแหละ
ได้น้ำมันนั่นแหละ
อืม
มายืนให้
อืม
ไปเถอะ20,000 30
อืม
อย่าแล้ววะ เอา
อืม
เนี่ย แล้ววะ หา มื้อนี้แม่นสิไปเลยมาอีบ่ ไปใช้แล้วไปพาละหัวบ่นั่นได้แล้วไปจักน้ำมัน
ไปพาหัวแล้วยังเข้าหายังเข้าสี่ลักนะเขาร้อยลักละ
อยู่พารับจ้างไผน่ะ
พาโล
อืม
อย่ามัน
พาให้เด้บ่าวยังบ่ เสียหลาบ้านน้องนกเขียนนะ
อืม
อย่ามัน ไปใช้น้ำมันนั่นแหละ
อืม
ใช้ไก่บักลุยนะหวาน เบิ่งข้างในเด้อ
อู้ ใครก็จะเอาไป
บ่แล้วยำสเปะกันนั่น
เตะตัวเดมาชนะเอาตัวนั้นแล้วผม
โยก็ชนะอะไร
ไก่บุรีชนะก็เอาไก่บุรีไก่ลูกทุ่งชนะก็เอาไก่ลูกทุ่ง
ของไก่เอามาแต่น้ำเตี้ยนะ
สร้างมักไก่ตีเนาะบักอันนี้วัด
เออ ตะกี้ว่าอยากได้โทรศัพท์เอา อยากได้ไก่ตีมันบ่
อืม
เอาโลดเขาว่า โอ้ตัว1,500คนนั้นน่ะขายเขาขายนะ
เอา
ไก่ตีเขา
มามื้อนี้หันกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่พายเศร้าคักเลยเด้อบาดนี้พี่น้อง
อืม
มา
อืมเช้า
มื้อนี้เราหันกว่าเมื่อวานอีก หันไปแต่มื้อ
เออกะ หันเขาอยู่
เฉพาะดอกเนาะเขาจะเว้าหยอกว่า อันไข่อิหยังก็โซ่อันโซ่อยากให้เมียกลับมา
อืม ยาเขาใครจะว่าได้ยา ลงว่า
แม่ใหญ่มาจักมื้อนี่พอดี ไปโรงหมอกลับมาเนาะพี่น้อง2-3มื้อก็พอดีเซาแล้วเด้นี่พี่น้อง
อืม กินยานั่นแหละ
มันถูกยามันก็เซา ไขมันเฮ้อ กินยาตามเพิ่นบอกนั่นแหละก็เซาดอก
ให้อีวานไปอันนั้น
ไปไส
ไปส่งสการ
เฮาก็
เอาบ่ไปไปแล้ว
อีพ่อเรายังไปบ่ได้ได
เอาคลำฉีดบ่ได้
เจ้าคลำชีบ่ได้อีพ่อไปเรามาบ่อยากได้
ไอ้จ่อยมันนอนตื่นแล้วบ่ มันสิให้เฮาไปนะ
มันก็สิ
ถ้าเราไปเราไปจะกิน
หายใจไปอันนี้ เขาเจ้าก็ไว้หลายคืนนี้เนาะ
ว่า
3คืน
ตายบ่ถึงมือ ตายบ่ตายวันที่
ลงวันคาน
อืม แล้วคนมันเลยมาก แรงมากเอาให้
อืม
ยาเพิ่น
อย่างนั่นแหละ
แต่เก่ามันบ่ได้ได้แต่เก่า
อืม
นี่หือบ่วนน้ำพ่อน้ำแม่
มีแต่มาให้บ่
จะมาให้ใช้พอได้ใช้
เออ อืม
ดีอยู่ ยาหัวมันไปทำเองมันนั่นละ
เออคะแนนเราบ่วุ่นบ่วายนะพ่อใหญ่เราได้มาให้เราส่ำนี้ก็ดีแล้ว
เออ มันบ่ได้วุ่นได้ว่านะ
ได้หามาเลยพ่อ
ฮะ
มาเลย
แม่ใหญ่กับ
ไผ
บักลุย
เออ
เอาไปแล้วข้างรถเลย ไป
กินอะไรล่ะ
เฮ้
20,000
นี่ไรก็ตายอัน เงินบ่คงเขาเงินไม่ต้องจักสิตายแล้วพี่ยัง
ตายเลยเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
จะเอาไปให้หยัง
ฮะ
เอาไปให้หยัง
ไผสิเอามันไปมานกะเล่นเนาะ
เออ
ซื้อไข่มาไว้อันต้นเพนเด้ ก็ได้ทอด
ของเจ้า
นะ
มื้อที่สองแน่นอนนี่เพิ่นไปโรงเรียนนี่
ได้ยากพุ่นน่ะ
ฮะ
ว่ามื้อที่สองได้นี่เพิ่นไป
จักช่องนี่
แม่นแล้ว
โรงเรียนน่ะ
บ่
ซองหนึ่ง
นี่ยังซองหนึ่ง
เงิน 10,000
เอาสิพันกับเอ็มร้อยดิ
เอ็มร้อยขวดหนึ่ง 10,000อันนี้5,000
เออ 15
เออจะเอาเงินให้15,000
อ้าว
เอ้า ก็แม่ของเฮาแล้วว่ะ
อืม
ลงถีบแล้วเนาะ
อ่ะบักซีลุยน่ะบ่ได้เข้าโรงเรียนเลยซะบ่
เฮ้ยทำไมมันต่อเนื่องมันม.2เลยลูกเอ้ย
โอ
โอ้ย้สิม.3แล้ว
ม.3จังได้แม่มาอยู่น่ะกับป.5นี่ก็3 ปีนี่เนาะกับม.2เนาะ
เออ
มึงเขาของเดียว
เออเรามีแต่บักฮัมนี่เขาเนาะซะบัดนี้
บักหำกับไปอยู่ป.4เนี่ยลูกเอ้ย
ป.4บ่ไปเขานะ
ป.4คันขึ้นป.5แล้วมันป.สุดท้ายแล้วเขาบ่อยากรับ
โอ
เขาสิ
้
เฮ้ย
ให้ประกอบเอกสารหลายอย่างไปหยอกไปง่าย
โอ้ยเขาให้ประกอบ
อืม
หลายอย่าง
เอกสารเฮาบ่ให้เฮ็ดบ่ให้เขา
บ่ได้ยากเขาว่ามีคนออกก็มี
พอชีน่ะเขาประเทศชีเขา
อืม
แทนที่เขาแล้วก็บ่ได้แม่ใหญ่ก็บ่ได้เรียนมาย้าย บ่นะ
อืมอื
เจ้าสิไปไว้ในไส
อๆๆ
ไว้จากโรงเรียนเขาเจ้า
ในโรงเรียนนั่นแหละแต่ว่า มันก็ป.3เรียนอยู่
เข้าใจพระจะไปเอาใบยกใหญ่นักเรียนมานะ
ก็ไปเอาน้ำคู่จรบ้านคอยนั่นแหละเขาก็รับอยู่ดอก
โอ้ย จะเขาเจ็บให้หรือบ่
เฮ็ดให้คนบ้านเดียวเนาะเขาหูเขาเคยรับมัน เคยเรียนอยู่หัน
อยากเขาบ่เฮ็ดให้เจ้าหันติมันหึงเนาะ
หักเฮ็ดแต่ว่าเขาให้เงินเขาได้ล่ะ
เงินได้เอาเงิน
อืม
อิหยังก็มีแต่เงินทั้งนั้นแหล้ว
จ้างเขาได้ล่ะ
มัน
พ่อใหญ่
เขาเฮ็ดให้แต่มันต้องเว้าเรื่องเงินน่ะเด้
หักหมู่
เว้าเรื่องเงินได้
อืม
หักเงินใด
อืม
ทั้งเฮ็ดนะเฮ็ด เพราะว่าพ่อแม่เขาอยู่น้องย่อ
อันนี้
อืม
นักเรียนก็เคยเรียนอยู่หันหักแต่ว่าเงิน
เขาได้ประกอบเอกสารอีกก็จะได้เสียเงินอีก
หักแต่ว่าเว้าเรื่องเงินนะลูกเอ้ย
อืมๆ
อิหยังก็ดีซุมื้อนี่
ได้เข้าป.4เนาะ
ก็ชี
อยู่นี่เขาประกอบให้เลยเงินก็บ่หลาย
แน่
อืม
เสียใบเอกสารเขาน่ะ
โอ้ยังไงก็50แต่ที่คุณคานทั้งเยี่ยมคายยังก็เฮ็ดก็50คือการฝากนะ
50
อยู่บ้านนะ
เขาไปจักโมงพอ
แต่แม่บ่ทันได้เสียว่าฝากมันก่อน
ฮะ
เขาไปจักโมง
โอ้ยไผสิไปแต่เช้าก็ได้กระดอก
9โมง 10 โมง
ขึ้นผีกะเที่ยงคุณลูกเอ้ยจะคู่สันเพนล่ะ
9โมง10โมง10โมงไป
9 โมง 10 โมงเขาก็ไปแล้ว
คนไปโฮมเนาะเว้าเลยก็
อืม คนไปโฮมน่ะมุ่ง10โมง11โมง10โมงแต่ไปแล้ว
แม่นตัวก็ไปชวนให้จอย
เพราะว่า เพิ่นซันข้าวแล้วก็11เพิ่นก็ย่อข้าวแขกแล้วก็ปงหั้นเด้
แม่นอยู่
ไปช่วงนั้นแล้วช่วง10 โมง
พ่อใหญ่แล้วบ่ได้ไป
คันว่าโตบ่ไปก็ไปเอง
พ่อใหญ่แล้วอัน อีฉีนบ่ได้เลยบ่เจอไปเบิ่งมันกินนะ
ไปกินชิ้นบ่ได้เฮาบ่อยากไป
ไปเห็นผะยาก
เอาอย่าน้ำลายเหือย
ห้วย เห็นเฮาอยากกินได้
โอ้ย
มันบ่มีหยังกินเนาะ
ร้านไปซะแล้ว โอ้ยเขาก็อยู่บ่ขา
<coughs> ให้เขาไปซะเขาผูบ่คลำ
เป็ดขาไก่บ่พอเว้ย
ว้ายเขาบ่รู้จักคนคลำเด้อ
เขาก็ยอด
เอาที่แบบใหม่บ่เอ็มร้อยตัวนี้บ่
จักเขาเอา
แบบ
เป็นหวัด
มาใหม่
ใหม่ได้นี่
พี่น้องเอ้ย
แต่แซ่บอยู่บ่แบบนี้
แซ่บอยู่
แบบใหม่อีกเลยตรวจใหญ่กว่าเก่า <laughs>
กินบ่
ยายกินน้ำอีก
คันกินแล้วจะอ่อนบ่กินก็ยา
ปวดแขวเพราะแม่บ่ถือ
ปวดแขว
<coughs> บ่ถือกับเรียบร้อยนี่ปวดแขว
อันนี้คือแขวมันแท้
แขวมันบัดเพิ่นไข่บ่ไข่ต้นใดมันเกี่ยวเขาบ่
โอ้
เด้
อยู่แล้วบ่
บ่ได้เจ็บ
บอกว่ามันเศร้าไข่แล้ว
นะบ่ได้เช่าแล้ว
เดี๋ยวนี้ร้านว่าอีพ่อใหญ่เอารถซาเล้งไปตำแล้วกวาดแขวออก
เอา หวานเลย
แม่ก็หัว
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วแม่ก็อุ้ยยันแม่ใหญ่ได้ลื่นแท้แม่ใหญ่ก็แขวออกทั้งหน้าพ่อใหญ่ก็ออกอีกบ่ <laughs> แต่หวานบ่แม่นนี่แม่แขวรถยังไข่อยู่แขวรถ
เฮ้ย เอา เขามากินเฮ้ย เขามากินบาด
นี่ว่าแขวคน
คันบ่ได้ไปกะสิการมวยแล้วมื้อนี้
อ้าวชูบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่คือโพด
ให้เขา ให้เขาไปเจ้าอยู่เรือนนั่นแหละ
ไปแล้วเฮาผัดยาก
มันอดบ่ได้แต่สิตายนำความกินได้เด้อ <laughs> เว้าหลาย
ว้าย
คนเรามันอยากตายนำความกินนั่นแหละ
มันบ่มันเข้าย่อมากครับมีแต่สิ
มันเป็นตาอยากอยู่เด้อเปล่าวะ
ว่ามันยากเด้เว้ย แต่พอสู้ยังบ่ไปใช่ปะ
บ่ไป ให้บ้านไป
เพราะอ้อนก็บ่ไป
มีไปไปดอก
มา
มันเสียใจไปเฮาน่ะ
เนี่ย
เอาอัน
ไม่รู้ว่า
ไปใช้เกาะซื้อบ่ได้ไปบ่ไปถามเบิ่งยาอยู่ที่สอมปอดมันไม่ได้นั่นเอาตัวอย่างมาให้เบิ่งเด้ออีแม่ใหญ่
อืมให้
มาเขามากิน
เขาจากซองให้เขาซื้อมาได้นาง
กิน
พวกเป็นปอดโรคหืดโรคขี้กระยื้อหอบ
โอ้
โอ้ย
ซองละ6,000
กิน
6 3 7 5,000 6,000อยู่แล้วตะกี้มันซองละ3
ป่นกบบ่
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
มันก็ขึ้นมาแล้ว เนาะนี่ก็ขึ้นมาแล้ว
กบ ป่นกบตัวเดียวกินทั้งครอบครัวอีกแหละพี่น้อง
ไปครอบครัว อาจะเอาไปให้ไม่ได้เบิ่งอยู่ไม่ใหญ่เอาตัวอย่างมาให้เบิ่งเด้อ
กิน กินกบมื้อละโตพี่น้องเห็นแล้วนี่อันนี้ก็กินกบมื้อละโตกบตัวเฮาเอาขึ้นมาให้หั้นแหละพี่น้อง
ฮะ อันนั่นแหละนั่นแหละ
ป้ายุกิเพิ่นซื้อให้มันหลายแล้วเฮาก็แบ่งขึ้นมาให้เพิ่นกินนำก็ได้กินสอง
<coughs> พ่อใหญ่แล้วก็ลุก
มื้อนี้บ่มี
ครอบครัว
มากิน
ผักนะเฮ้ย
นะ
จังมาป่นกบกินมื้อละโตเบิ่งดูน่ะ
ให้เขาไปลกบอกผักชีเอาบ่
ผักชีเส้นบ่ทันใหญ่
ใหญ่ตัวใหญ่ก็มีย้อนเอาแน่
บ่ น้องๆ
แง่นมึงพักแต่มาทันใหญ่
อิ่มบ่ห่า
มาพี่น้องอีกเขาเด้อ
อิ่มแล้วเนาะพากันจ้ำกิน
เบิ่งเอาเห็ด
ลูกเขากินหมดแล้วบุบบับบุบบับ
เขาเบิ่งเลยดิสองถ้วยไม่แบ่งกินว่าผู้ใดกินก่อนก็กิน ผู้ใดกินน้ำหลังก็กินกินเบิดครบตัวเดียวจักคนก่อนหกบ่
กบตัวเดียวกิน6คน
<laughs> หกคนถือว่าประหยัดเติบเลยเนาะ
ห่วย ตามสภาพแวดล้อมของการบ่มี <laughs>
แม่น <laughs> ประหยัดเติบอยู่
อืม
มุ้ยพักนั่งเลย พักที่ก็ฮักก็ได้ทำนี่นะเนาะสองขมือเนาะ แงนอยู่กินก้นยังได้ก็แงนบังคับ นี่
ไปเลยนะ
อย่ามัน ออกกำลังกาย
ไปทางใดเลยพระเจ้ามัน ลุย ไก่ตัวเด้อ
มา เอ้มันมาที่บ่เป็นหยังเขานี่ ถ้าตัวครั้งราคามันจังเนาะมันบ่ย่าง ยามมื้อเช้ามันย่างตากแดด แล้วกินยามใดก็คือว่าแซ่บอยู่ปนกบนี่ค่ะนี่ <laughs> เอาแต่เช้าโพดนะก็7-8 โมงมานะ
เออหากะ7 โมง